เมนูซีฟู้ดสดๆ รสจัดจ้านสไตล์ปักใต้ การันตีมิชลิน หก ปีซ้อนต้องเบียร์หิมะปัญญาซีฟู้ดเลยค่ะเมนูแต่ละอย่างเรียกว่าเด็ดเด็ดทั้งนั้น
เม
ปลาโรนันผัดพริกแกง ปูทะเลต้มกะทิ แกงเหลืองพุงปลากระพง โอ้โห น้ำลายสอ และบอกเลยว่าร้านนี้ Madame Tuang ซุปเปอร์ฟู้ดก็มาเยือนแล้ว รับรองอร่อยจังฮู
อันนี้เรียกว่าปูทะเลต้มกะทิพริกขี้หนูค่ะ อืม สดมาก อร่อย แสงออกตา เมนูนี้ยังไม่เคยกิน แต่ว่าอร่อยมากค่ะ เครื่องที่ต้มกะทิเนี่ย เขาจะมีหอมแดงมีตะไคร้เนาะ แล้วก็มีขมิ้น ส่วนพริกขี้หนูเนี่ย ถ้าเราชอบเผ็ดเราค่อยไปทานเพิ่ม ในนี้เนี่ยมีความหอมของกะทิ แล้วก็ตัวขมิ้น แล้วก็สมุนไพรต่างๆค่ะ เรียกว่าปูแน่นกะทิให้ความมัน แล้วก็หอมสมุนไพร ส่วนเนื้อปูนะ น้ำลายสอหวานมากค่ะปลาโรนันผัดพริกแกงใบยี่หร่า ปลากระเบนนั่นแหละ อร่อยมากอะรสชาติพริกแกงที่นี่คือสุดยอดมากๆ หอมเครื่องพริกแกงนะคะ แล้วก็มีกะทิเล็กๆ แล้วก็เค็มแต่หอมใบยี่หร่ามากเลย แล้วก็เนื้อปลาเนี่ยนุ่ม ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ แกงเหลืองพุงปลากระพงนะคะ ใส่หน่อไม้ดองกับไข่ปลาเรียวเซียว ภาคกลางของเราเนี่ยก็เรียกว่าเป็นแกงส้มนะคะแต่ว่าของทางใต้เนี่ยแกงส้มเขาอะจะใส่ตัวขมิ้นนะคะ ก็เลยทำให้เกิดสีเหลือง แล้วก็ทำให้มีความหอมที่แตกต่างจากแกงส้มทั่วไป คือเนื้อพุงปลาเป็นส่วนเฉพาะพุงเนี่ยมันมีความนุ่มความมัน แล้วก็ไม่คาวค่ะ เพราะว่าเขาเป็นปลาทะเล ปลาทะเลแท้ๆเนี่ยไม่มีกลิ่นดิน ไม่มีกลิ่นโคลน แกงเหลืองของคนใต้นะ มันจะมีความเผ็ดแบบเผ็ดร้อน ร้อนลุ่มลึกค่ะ กุ้งทอดใบเล็บครุฑแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้ม กรอบๆหวานๆน้ำจิ้มมีความเปรี้ยวนิดๆอร่อยเลยใบเล็บครุฑเป็นใบที่แบบหายากเป็นอาหารโบราณจริงค่ะ ปลาทูต้มกับผักเสี้ยนดอง เขาใส่หอมแดงแล้วก็พริกทุบมา อืมเปรี้ยวแซ่บมากเลย ดูปลาทูสิ ความสดน่ะ เรามองสะท้อนได้เลยนะ จากความมันของหนังปลา ดูนี่คือปลาทูสดมากๆ อันนี้ไม่ผ่านการฟรีซบอกเลย เขาต้มแบบพอดี เขายังมีความเป็นเลือดๆให้เห็นอยู่ในกระก้างแบบนี้ รู้ว่าสุกได้ยังไง สุกเพราะว่าเนื้อปลาเนี่ยหลุดออกจากกระดูกก็สุกแล้ว ไม่ต้องสงสัยว่าความอร่อยจะไปไหนค่ะ อร่อยมากอ่ะ ผักเสี้ยนจริงๆแล้วมันคือวัชพืชอย่างหนึ่งของคนไทย แต่คนไทยก็เก่ง เพราะว่าเอาภูมิปัญญาชาวบ้านไปดอง คุณประโยชน์ของผักเสี้ยนเนี่ยมีเยอะมากค่ะ
ใส่ใจอนามัยของครอบครัวที่คุณรัก ล้างผักและผลไม้ด้วยคิงเซล่าเวกาอย่างมาดามตวงสิคะ
อันนี้นะคะ เวลาเราทานอาหารเผ็ดๆแล้วเนี่ยอาหารใต้คือตัดความร้อนความเผ็ดเนี่ยด้วยหมูตัวนี้เขาเรียกว่าหมูโคค่ะ หมูโคเนี่ยก็จะเป็นหมูสามชั้นนะ เอาไปทอดน้ำที่เคลือบๆเนี่ยก็จะเป็นแบบมีน้ำตาลกับน้ำปลา อร่อย ขอข้าวหน่อย มันอร่อยด้วยความที่ซอสนี่ที่เคลือบมีความรสชาติหวานหวานเค็มๆเขาเรียกว่าร่อยจังหู้ค่ะร้านนี้นะคะ ชื่อเบียร์หิมะปัญญาซีฟู้ดนะคะ มาดามตวงเคยมาให้ป้ายมาดามตวงซุปเปอร์ฟู้ดแล้วเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ ที่เขายังอยู่ร้านเดิม แต่ตอนนี้เขาย้ายมาร้านนี้เป็นร้านใหม่ซึ่งใหญ่แล้วก็โอโถงมากๆค่ะ บอกเลยว่าเป็นอาหารทะเลสไตล์อาหารใต้ที่รักษาคุณภาพได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ วัตถุดิบอาหารต่างๆเนี่ยมีความสดถึงเครื่องมากๆค่ะ เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง ห้าทุ่มค่ะ ที่จอดรถเนี่ยแสนสะดวกเลยค่ะ เยอะแยะมากมายนะคะ มาดามตวงบอกเลยนอกจากมาดามตวงการันตีนะคะ ความอร่อย มิชลินเนี่ยเขายังให้ถึง หก ปีซ้อนเลย แบบนี้ไม่อร่อยก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงมานะคะ เบียร์หิมะปัญญาซีฟู้ดค่ะ
แนะนำร้านอร่อยอร่อยกันแบบนี้ อย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ กด save กันไว้ได้เลยนะคะ